พระวิหาร เนื่องจากมันเสือกซ่อนพวกยุทโธปกรณ์หนักไว้ในปราสาทพระวิหารแล้วก็ตะลึงบึ้งตะลึงบึ้งใส่ทหารไทยมานาน พอสมควรแล้ว เอฟ สิบหก ก็เลย เอาของฝากชิ้นสุดท้ายไปใส่ประมาณหนึ่งเข่ง ตอนนี้ปราสาทพระวิหารแล้ว แล้วแต้วเจ้าแหลกลานหมดแล้วค่ะ พระวิหาร ถึงแม้จะมีตำนานอะไรก็ตามแต่แต่ปัจจุบันในเมื่อ มันไม่ใช่ของประเทศไทยเฉพาะตัวปราสาทเป็นของมึงแล้วมึงก็รักษาไว้ไม่ดีแล้วมึงเสือกเอาไปเป็นฐานทัพอีควายเอาตัวปราสาทไปเป็นฐานทัพมึงก็ผิดกฎบัตรแล้วอีง่าวอีสึงตึง เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องรักษาพระวิหารค่ะ ไข่ เอฟ สิบหก กูลงไปเข่งหนึ่งแม่งตะลังบังตะลังบังตะลึงบึงตะลึงบึงตะลงบงตะลงบงตะเลงเบงตะเลงเบงตะลังบังตะลังบังตะลังบิงตะลิงปลึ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 งปรังปรังปรัง เรียบเป็นหน้ากองค่ะ เรียบเป็นหน้ากองสัมภวุธแม่ง จบ นะ อิฐทุกก้อน มอนทุกอันมึงก็สร้างของมึงขึ้นมาเอง จะเป็นของขอมโบราณหรือจะเป็นอะไรก็ตามแต่แต่ถ้าเป็นของประเทศกูพวกกูมีกรมศิลปากรที่จะ หยิบอิฐทุกก้อนมาประดิษฐ์ใหม่จนเหมือนเดิม แต่บ้านมึงไม่มีอารยะ แหลกไปแล้วแหลวไปแล้ว ก็แล้วแต่ว่ามึงจะทำยังไง ก็แล้วแต่มึงจะเอาทำอะไรมึงก็แล้วแต่มึงจะใช้เป็นส้วมของอีบุญลานีก็แล้วแต่ แต่ปราสาทตาควายเนี่ยกูยึดได้เป็นของกูปราสาทคณากูยึดได้เป็นของกูตาเมือนทมกูยึดได้เป็นของกูทุกๆปราสาทกูบูรณะใหม่จบเพราะกูมีกรมศิลปากรโอเคนะคะกรมศิลปากรมีงบแค่ปราสาทละแปดร้อยล้านห้าร้อยล้านแค่นี้ก็สร้างได้แล้วแล้วอิฐทุกก้อนมอนทุกอัน แล้วรวมทั้งตับม้ามไตของทหารขแมร์ที่ซ่อนอยู่ในนั้นแล้วก็มันแหลกแล้วไปพร้อมกันกับอิฐก็ไม่เป็นไรปนๆกันไปเดี๋ยวกูสร้างขึ้นมาเดี๋ยวก็มึงก็เป็นผีเฝ้าปราสาทอยู่ตรงนั้นแหละโอเคจบ แล้วอีกร้อยปีมึงมีศักยภาพขึ้นมาเมื่อไหร่ค่อยรบกันใหม่โอเคนะซึ่งเวลานั้นถึงเวลานั้นพวกกูก็ไม่อยู่กันแล้วก็เป็นเรื่องของลูกหลานที่จะต้องไปจัดการกันต่อไปโอเคนะ และพอครบเจ็ดสิบสองชั่วโมงถ้าเกิดไม่มีตะล่างบ้างตะลึงบึ้งอะไรแต่มึงไม่ต้องเป็นกังวลหรอก ทหารไทยกูมีประมาณสี่แสนกว่าคนทหารมึงมีสี่หมื่นทหารกูมีสี่แสนของกูเนี่ยมากกว่ามึงเนี่ยมึงดูดินับนายกี่เท่า กูมีกิฟพินกูมีทุกอย่าง เอฟ สิบหก กิฟพินรถไฟเรือเมลิเกตำรวจกูมีหมดแล้วมึงไม่ต้องห่วงตอนนี้กูมีอเมริกากูมีจีนกูมีรัสเซียกูมีทุกอย่างกูมีพี่ใหญ่หมดเลยทำไมล่ะเพราะทั้งสามประเทศไม่มีใคร ที่จะ อยู่ตรงข้ามกับไทยแล้วทำไมล่ะเพราะกูชนะไง ทำไมล่ะเอ้ากูเป็นประเทศชนะสงคราม เพราะฉะนั้นไม่มีใครอยู่กับผู้แพ้จ้าอีคาแม อุ๊บ อุ๊บค่ะแม่จ๋า รัสเซียอยู่ข้างกูถึงแม้มึงจะมีเบลารุสไปส่งวุฒิปกรณ์ให้มึงแต่คุณพี่ใหญ่รัสเซียอยู่ข้างกูจีนอยู่ข้างกูอเมริกาที่เคยอยู่ข้างมึงก็อยู่ข้างกูตอนนี้ทำไมล่ะเพราะว่าเขาอยู่ข้างผู้ชนะ เป็นกลางจนกระทั่งเป็นกลางเป็นกลางจนต้องกลับมาเป็นกลางอีกครั้งหนึ่งสำหรับคุณพี่โดนัลด์ทรัมป์เขานั้นเขาเป็นกลางจนกระทั่งเป็นกลางเป็นกลางเสร็จแล้วก็เป็นด่างเป็นด่างเสร็จแล้วก็เป็นกลางเป็นกลางกลางไปกลางมาเป็นกลางตอนนี้นอกเหนือจากเป็นกลางตอนนี้อยู่ข้างกูเรียบร้อย มึงเคยดูสงครามสงครามครั้งโลกครั้งที่หนึ่งกับสงครามโลกครั้งที่สองไหม ใครอยู่ฝ่ายผู้แพ้คนนั้นจะต้องส่งสวยบรรณาการประเทศผู้ชนะ มึงไปดูประเทศญี่ปุ่นสิแพ้สงครามต้องส่งสวยบรรณาการให้กับประเทศอเมริกามาตลอดชีวิต ต้องดิ้นต้องรนมึงเห็นเปล่า เออมึงดูประเทศกูนี่ไม่เคยจะต้องส่งสวยบรรณาการให้กับประเทศอะไรเลยพวกกูชนะสงครามทุกรอบ สมัยสงครามพันธมิตรพวกกูก็ชนะสงครามเวียดนามพวกกูก็แม้จะแพ้ไปกับอเมริกาแต่กูก็ชนะ เพราะว่ากูมีพี่พี่จีนคอยปกป้องด้วยพวกกูด้วยเพราะฉะนั้นพวกกูไม่ได้เป็นคนแต่แหลแต่พวกกูสามารถพลิ้วไหวไปกับสถานการณ์โลกกูมีการทูตที่พลิ้วไปได้เรื่อยๆมึงเข้าใจยัง ประเทศกู หากสยามยังอยู่ยังยืนยงไทยก็เหมือนอยู่คง มึงเข้าใจยัง เออพวกกูเนี่ยเป็นคนฉลาด อืม เออ กระดูกสันหลังพวกกูแข็ง แต่ว่ากระดูกเส้นเอ็นพวกกูอ่อนพวกกูสามารถที่จะ เอาเส้นเอ็นหุ้มกระดูกสันหลังแล้วก็ ม้วนไปได้เรื่อยๆ <laughs> คุ้มเย้า เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเลนโลนภายหน้า จะได้มีพระทุธาอาศัย อนาคตจะได้มีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลายถึงขู่ค่ะล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหายสู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตุยถึงเป็นนาทีสุดท้ายก็ลองดู อีกตั้งเป็นเดือนสองเดือนอีกตั้งเป็นเดือนมึงเวลาคิด สี่วินาทีในคูหา มึงไม่รู้จะกาใครมึงก็ มึงไม่รู้จะกาใครมึงก็
พี่คะน้ำมาแล้วค่ะ
หนึ่งหนึ่งสองไม่มีสิทธิ์ ที่จะไปลงสมัครรับเลือกตั้ง ลงไปก็เสียของเพราะว่า เดี๋ยวศาลสั่งจำคุกมึงก็ต้องหนีอยู่ดี มีคนตั้งคำถามว่ามันเป็นเกมการเมืองใช่ไหมคะดรถึงไม่ยอมรบให้ชนะชนะแล้วอีเจตรงไหนไม่ชนะก่อน มันชนะไปแล้ว มันไม่ได้จำเป็นจะต้องรบจนกระทั่งประเทศกัมพูชาไม่เหลือแม้แต่คน ไม่เหลือแม้แต่มดตัวหนึ่ง อันนี้เขาเรียกว่าชนะจ้า ชนะตรงไหนชนะตรงที่ว่าเรายึดมาได้ทุกอย่างแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย ชนะตรงที่ว่าประเทศกัมพูชายกมือยกธงขาวแล้ว โดยการเขียนจดหมายจากกระทรวงกลาโหมมาว่าขอเจรจานั่นแหละเขาเรียกว่ายอมแพ้ รบชนะไปแล้วจะไปเกมการเมืองอะไรละเจ๊อันนี้ถือว่าลบชนะแล้วมึงไม่ได้จำเป็นจะต้องมานั่งลบจนกระทั่ง ประชาชนกัมพูชาตุยเย่หมดไม่เหลือแม้แต่มดตัวหนึ่งแล้วถึงจะเรียกว่าลบชนะมันไม่ใช่ อันนี้เขาเรียกว่าชนะค่ะ อันนี้เรียกว่าชนะแล้วค่ะเจ๊เรียกว่าชนะค่ะ จุดที่มันยึดไปหมดเนี่ย วันนี้เรายึด มาได้มากกว่าตอนสมัยบิ๊กกุ้ง ยึด เข้าใจยังแค่แม่ทัพภาคที่สองเขาเป็นคนไม่ช่างพูดเท่านั้น ท่านบิ๊กกุ้งอดีตแม่ทัพภาคที่สองเนี่ยยึดได้สิบเอ็ดจุดแต่แม่ทัพเติงเนี่ยยึดได้มากกว่านั้น และแม่ทัพ ของกองทัพภาคที่หนึ่งในเขตสระแก้วก็เสียลูกน้องไปสามคน นาวิกโยธินซึ่งเป็นยกพลขึ้นบกอยู่ที่แถวแถว ถนนห้าเส้นห้าเส้นอะไรต่างๆพวกนั้นน่ะก็ยึดได้หมดแล้วก็ คาสิโนธรรมดาอะไรต่างๆพวกนั้นเนี่ยระบุยตุลุยบุยกันหมดแล้วยึดได้หมดแล้วค่ะน้องจานน้องจีน้องย่าแก้วได้หมดแล้วค่ะได้หมดแล้วตาควายตาทมได้หมดแล้วค่ะ บิ๊กเติงกับบิ๊กไก่ซึ่งเป็น แม่ทัพภาคที่สองกับแม่ทัพภาคที่หนึ่งอ่ะ เออ ในสนามรบเนี่ยทหารเขมรเนี่ยเขาเห็นตาสองคนนี้เนี่ย เขาวิ่งหนีเนี่ยไปปวดขี้ในคือมึงวิ่งหนีขึ้นดอยโดยที่มึงไม่ต้องจับร้อยเมตรอ่ะ วิ่งหนีตะลึงมึงตะลึงมึงโดยที่ไม่โดยที่หนีโดยที่ไม่รู้ว่ามึงอ่ะฝังระบุยไว้ตรงไหนอ่ะมันกระโดดข้ามมันกระโดดข้ามจนกระทั่งไปเหยียบกับระบุยของมันเองเลยอ่ะเขมรอ่ะมันกลัวบิ๊กเติงกลัวบิ๊กไก่ ตอนนี้บิ๊กเติงกับบิ๊กไก่ นะคะสามารถเอาชนะในพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วโอเคนะ มีคนบอกว่าดรมัลลิกาลงสสไหมไม่ค่ะมีคนบอกว่าตั้งพรรคการเมืองหนูจะเลือกทั้งบ้านโอ้ฝันไปเถอะค่ะ เรื่องของมึงค่ะมึงจะเลือกกูทั้งบ้านก็เรื่องของมึงค่ะสำหรับดรมัลลิกาสำหรับดรมัลลิกาคือ ตัวกูคือปัญหาค่ะ ปัญหาคือตัวกูค่ะ ปัญหาไม่ใช่ว่ามึงจะเลือกกูปัญหาคือตัวกู ไม่คิดที่จะลงเลือกตั้งโอเคนะคะ จบนะคะ จงอย่ามาบีบบังคับชีวิตของกูจงอย่ามาคาดหวังกับอันตัวกูวันนี้ดรมัลลิกาอายุประมาณนี้เป็นช่วงที่กูจะต้องมีความสุขและไม่แบกบ้านแบกเมืองแค่กูนั่งพูดนั่งทอล์กโชว์เป็นรายวันแล้วก็อยู่ตรงนี้เนี่ยแค่นี้ก็ถือว่า นะ เสียสละมากเพียงพอแล้วจบนะคะ อะไรก็ตามแต่กูทำมาหมดแล้ว การบริหารจัดการทุกเรื่องทุกราวอาจจะไม่ถูกใจมึงทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่กูทำมาหมดแล้วไม่เหลืออะไรที่ในประเทศนี้ที่กูยังไม่ได้ทำนอกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโอเคนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ลงเลือกตั้งอย่าหวังว่าจะมานั่งเลือกดรมัลลิกาเพราะฉันไม่ต้องการเป็นตัวเลือกของใคร โอเคไหม ไม่ต้องการเป็นตัวเลือกของใคร นะ ตามนั้นมึงอยากเลือกมึงหาเลือกของมึงเองนะคะกูไม่เป็นตัวเลือกของใครทั้งนั้นจบ แม้ว่ามึงเลือกกูไปคนเดียวกูก็ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ดีกูไปเปลี่ยนแปลงประเทศไม่ได้ นะคะกูจะนั่งด่าเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศอยู่ตรงนี้แหละแต่ที่สำคัญมึงซื้อแป้งกูก่อน จัดไป ดรมัลลิกาเป็นแม่ค้าที่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับบ้านเมืองและยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยเพียงแค่เล็กน้อย นะแต่กูได้ข่าวว่าแม่ทัพในกองอลองตองแต่งเอาสิ่งที่ดรมัลลิกาพูดเนี่ยไปเป็นยุทธศาสตร์ชาติแล้วหมดหมดแล้วเมื่อสิ่งที่ดรมัลลิกาพูดในรายการมีคนฟังแล้วเอาไปเป็นยุทธศาสตร์ชาติยุทธศาสตร์กระทรวงแล้วดรมัลลิกาก็ไม่ได้จำเป็นต้องเป็นอะไร กูก็นั่งพูดอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวมึงก็ หยิบนโยบายยุทธศาสตร์จากปากดรมัลลิกาไปเป็นนโยบายของตนเองก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเลยโอเคนะคะถือว่าได้ช่วยชาติแล้ว จบค่ะ ดรไม่มีอคติดรมัลลิกาไม่ชี้นำใครให้เลือกพรรคการเมืองอะไรและดรมัลลิกาไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งและดรมัลลิกาจะไม่บอกว่าดรมัลลิกาจะเลือกใครแต่ที่สำคัญที่สุดดรมัลลิกาไม่มีอคตินะแต่สิ่งที่กูจะไม่เลือกก็คือ พรรคอะไรก็ตามแต่ที่มีสสเมาแล้วขับขยับเป็นแดกตบตีเมียวิวาทะในผับละเมิดเมียชาวบ้านลักถุงแกงในงานศพแล้วก็ทำสอดอปลอมไม่ไปเป็นเกณฑ์ทหารไม่เป็นรอดอตั้งผู้ช่วยสส แต่ละคนมาแดกเงินเดือนโดยที่เอาหักเข้ากระเป๋าตัวเองนะคะค้ายาตั้งมูลนิธิปลอมนะคะไร้ตัวตนเสี่ยมสอนเด็กให้อุบาทบูลลี่ คน ที่รักชาติต้านทหารตัดงบประมาณกองทัพแล้วก็คือประเภทอย่างเงี้ยกูจะไม่เลือก <laughs> โอเคนะกูกูกูไม่มีอคตินะแต่กูจะไม่เลือกคนประเภทนั้นโอเคนะจบครับ ประกาศว่าหากเจ็ดสิบสองชั่วโมงครบแล้วกัมพูชาไม่นิ่ง ประเทศไทยก็พร้อมจะปกป้องตนเอง เข้าใจไหมเขมรกูผลัดเวรแล้ว ทหารกูมีเยอะ ทหารกูมีสี่แสนกว่าของมึงมีสามหมื่นตุยไปแล้วหนึ่งเหลือสองหมื่นแต่ของกูอ่ะผลัดเวรแล้ว เวรใหม่กำลังไปสดเลยล่ะสดสดเลยละมึงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมึงเจ็ดสิบสองชั่วโมงแล้วยังตะลังบั้งมากูก็พร้อมจะสวนกลับสวนตะลังบิ้งสวนตะลึงบึ้งเลย คืออย่างนี้ เวลาเขาสงบศึกกันเนี่ย แพ้ก็คือแพ้แพ้แล้วเราชนะ วันนี้ประเทศเขมรทั่วประเทศทั่วโลกเนี่ยเขารู้หมดแล้วว่าเขมรแพ้ไทย ถึงแม้คนไทยยังบูลลี่ทหารอยู่แล้วไม่คิดว่าจะรบชนะหรืออะไรก็ตามแต่อีพวกนรกจกกระเปดเสื้อส้มมึงไม่ต้องไปฟังมันมากอีพวกอีอีเปรตพวกนั้นเนี่ยมันไม่รู้จักหรอกว่าทหารเก่งขนาดไหนเพราะว่าโคตรพ่อโคตรแม่มันน่ะไม่ได้เป็นทหารปกป้องประเทศแผ่นดินไอ้พวกหน้าช้อนหน้ายาวอีคางยื่นพวกนั้นน่ะไม่ต้องไปฟังมันหรอก นะวันนี้เราชนะทั้งทางการทูตชนะทั้งทางการสื่อชนะทั้งทางการยึดแผ่นดินกลับคืนมาปกป้องอธิปไตยของตัวเองได้นะคะโดยที่ไม่ได้ทำให้นานาอารยประเทศเนี่ยมานั่งค่อนขอดเรานะคะไม่มีใครคว่ำบาตรคว่ำหินเราไม่มี เพราะฉะนั้นโดยสรุปเลยก็คือเราชนะศึกและก็ชนะสงคราม โอเคนะทั้งชนะทั้งศึกชนะทั้งสงครามคำพูดนี้มันอาจจะบาดตาบาดใจอีคางยื่นคางยาวอีปากช้อนนิดนึงนะคะเพราะว่าประเทศไทยชนะทั้งศึกชนะทั้งสงครามเวลาพูดไปเนี่ยมันอาจจะนะคะไปเสียดกระดูกดำอีคางยาวนิดนึงไปเสียดกระดูกดำอีหน้าช้อนนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรอีหน้าช้อนมันก็ย่อมกระดิ้นดิ้นกระเดวกระเดวเสร็จแล้วเวลามีใครเชิญอีหน้าช้อนออกทีวีอีกอีหน้าช้อนก็จะบอกว่าชนะศึกแต่เราชนะสงครามไหมอีควายเราชนะทั้งศึกทั้งสงครามค่ะอีเปรตไม่เชื่อมึงไปถาม ซี เอ็น เอ็น เลย แต่ถ้าเกิดเขมรเนี่ยมันเป็นพวกไม่มีอารยะ มันจึงไม่ไม่รู้กฎบัตรกฎสหกฎหากฎเหวอะไรมันไม่รู้เลยเราคุยกับคนหน้าด้านเราคุยกับไอ้พวกที่ไม่รู้แพ้รู้ชนะถ้าเจ็ดสิบสองชั่วโมงแล้วมันยังตะลั่งบ้างมาอีกทีนี้ก็ปิดจ็อบไปถึงพนมเปญแล้วก็ระเบิดเออขอโทษค่ะตอนนี้ปราสาทปราสาทพระวิหาร
น้ำมะพร้าวนี่ ที่รับที่วันนั้น
ฮะ
แขกให้กินแขกไปแล้วไงน้ำมะพร้าวอะ
อะไร อ่าอ่า
อัน แบบนี้
เพราะนั้นแปลว่า ปราสาท พระปราสาทพระวิหารที่มึงคาดว่าพวกกูจะไม่กล้าตะลั่งบ้างกูยังทำให้แหลวแหลกไปหมดแล้วเลยเพราะฉะนั้นมึงอย่าคิดนะว่า นครวัดนั้นนครธม ที่มึงครอบครองอยู่อ่ะอาณาจักรขอมที่มึงครอบครองนครวัดนครธมมึงอย่าคิดนะว่าไข่ไดโนเสาร์กูเนี่ยจะไม่พอดีบังเอิญกู บังเอิญเพื่อนกูเนี่ย เป็นทหารอยู่หลายคนกูก็อยากจะบังเอิญบังเอิญจริงๆดรมัลลิกากูก็เดาใจเพื่อนนะบังเอิญว่า บังเอิญนะคะบังมันอาจจะเกิดความบังเอิญก็ได้ว่าไข่ไดโนเสาร์ของ เอฟ สิบหก หรือว่าไข่ไดโนเสาร์ของกริฟฟินบังเอิญจริงๆนักบิน อาจนักบินอาจจะ อุ๊ยตายแล้ว หมอกลงหนา ก้อนเมฆบังตา กดตุยบุยหย่อนไข่ผิดที่ปรากฏไปหย่อนบนหัวกระบาลวุ้นเส้นพอดิบพอดีแล้วก็หย่อนบน ปราสาท ที่เป็นมรดกโลก ซึ่งเป็นแหล่งรายได้อันเดียวของประเทศเขมร บังเอิญจริงๆไข่กูลงไปตรงนั้นเข่งหนึ่งแล้วแตวหมดเลย มันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะเพราะว่านักบินกูก็อาจจะบินผิดพลาดก็ได้บางทีบางทีการบินอาจจะผิดพลาดก็ได้ และแล้วก็บังเอิญด้วยว่ามึงเนี่ย คิดว่าพวกกูไม่กล้าทำในสิ่งเหล่านี้เพราะคิดว่าพวกกูยึดกฎบัตรกฎอารยะกฎสมรรถนะแล้วก็กฎสุภาพบุรุษ มึงก็เลยคิดว่ากูเนี่ย ใจดีแต่บางทีกูอาจจะโหดร้ายขึ้นมาแล้วก็บังเอิญไปทำไข่ร่วงแถวปราสาทนครวัดนครธม มึงก็จะไม่มีตราสัญลักษณ์ประเทศมึงอีกต่อไป มึงก็อาจจะไม่มีตราสัญลักษณ์ประเทศมึงอีกต่อไป นะคะอีเจคแม มันอาจจะเกิดเรื่องบังเอิญ นะคะมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นก็ได้ กูยังเกิดอุบัติเหตุได้ หมดขาไปหมดสิบขาเสียชีวิตไปตั้งไม่รู้กี่เท่าไหร่ เสียชีวิตไปประมาณยี่สิบกว่า เกิดอุบัติเหตุเหยียบทุ่นระบุย เพราะฉะนั้นทุกอย่างเป็นอุบัติเหตุได้และบางที นะคะนักบิน เอฟ สิบหก ซึ่งอันดับต้นของโลก จากประเทศไทย นะคะอาจจะ ทำเรื่องอุบัติเหตุบังเอิญเกิดอุบัติเหตุจริงๆค่ะเสือกทำไหลทำละทำไข่หล่นตรงปราสาทนครวัดพอดีเลยพวกมึงจะไม่เหลือรายได้หลักของประเทศอีกต่อไปมึงจงหาแดกกับแก๊งสแกมเมอร์ที่จะโดนทั่วโลกเนี่ยปิดประเทศมึงเลย อีห่อแดดส่องกูแล้วเนี่ย เอ้าแดดเริ่มส่องแล้วเนี่ยกู เอาอีเจ๊มึงแดดส่องแล้ว อีเจ๊กูนั่งไปนั่งมากูขายของได้สองร้อยออเดอร์ เออพวกมึงอย่ามานั่งดูฟรีอย่างมีเกียรตินะพวกมึง นี่กูก็ขายของอยู่กูก็นินทาชาวบ้านเขาไปเรื่อยๆนินทาเขมรไปเรื่อยๆแล้วกูก็ขายของไปเรื่อยๆรู้ใช่ไหม เออ ดรมัลลิกาเป็นเจ้าของสกินแคร์ที่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับขแมรนิดหน่อย แดดแดดแบบนี้มึงต้องล่อด้วยนี่เลยกันแดดตัวนี้เลิศแม่เหลืออีกสองร้อยหลอดซื้อให้หมดปะ กันแดดตัวนี้เหลือสองร้อยหลอดซื้อให้หมดได้หน่อยซื้อให้หมดเลยปะคนละหลอดสองหลอดสามหลอดไปซื้อไปให้ลูกชายใช้ลูกสาวใช้ไปกันแดดตัวนี้เนื้อน้ำนมใช้ดีมากเด็กๆชอบผู้ใหญ่ชอบตัวนี้ไม่รบกวนอ่าไม่รบกวนการนอนไม่รบกวนการนั่งไม่รบกวนอะไรเลยและตัวนี้ป้องกันแดดป้องกันแสงสีฟ้าป้องกันแสงสีเหลืองแสงแสงสีขาวป้องกันแสงแดดแสงจันทร์แสงเดือนตะวันแสงอาทิตย์ต้องป้องกันแสงทุกอย่าง เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนี่แสงลำไรแบบนี้นี่โอ้ยเอาอยู่ฝ้าไม่เลียหน้าจัดไปค่ะกันแดดตัวนี้นะคะจากราคาสามร้อยห้าสิบบาทจากราคาสามร้อยเก้าสิบบาทเหลือแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า flash sale ค่ะ